โอเคนะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้กับช่อง ไอผู้คนเดิมคนนี้ของพี่น้องเอง วันนี้นะครับผมมาเจอกับเกม Free Fire นะครับ มันก็มีแค่เกมเดียวนี่แหละช่องเราไม่ได้มีเกมอื่นเข้ามาเลย โอเคครับผมมาเจอกับที่อ่าบ่อโคลนนะครับ ไปลุยกันต่อเก็บปืน ได้ปืนมาสองปืนนะครับผมอัพไปก่อนเลย นี่ไงปืนอัพไปก่อนเอ้ยลูกซอง เจอคนอยู่ข้างหน้าตรงตัวเห็นหลังแบบแบบลูดเข้าหัวหนึ่งหนึ่ง เรียบร้อยได้หนึ่งคิวนะท่านผู้ชม อุ๊ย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 ใจเย็นพี่น้องไอ้บอเฮ้ยเกือบตาย มาแต่ไหนวะเนี่ย เอ้ยเอ้ยใจเย็นไอ้น้องใจเย็นหน่อยพี่ผมยังก่อนชาร์จชาร์จเลยจังหวะนี้เอ้ย เราก็ตึงเหมือนกันเอ้ยข้างหน้ามีหนึ่งตัวเพื่อนๆเสื้อแดง อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนยืนนิ่งยืนยืนนิ่งไปก็เรียบร้อยสิจ้า เฮ้ยเกมนี้เรามาตั้งแต่ต้นเกมเลยครับท่านผู้ชม จัดไปสามคิวแล้วจ้าตอนนี้ โอเคนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการทำคลิปต่อไป นะครับผมไม่ได้ลงคลิปนานเลย ว่างๆก็เลยมาหาทำคลิปนะครับผม โอเคมา เรามาลุยกันต่อได้เลยนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวเราก็ฟาร์มไปก่อนเนาะเพราะว่าการที่เราจะเป็นที่หนึ่งเราต้องมีของที่ดีนะครับผมเราต้องมีเกราะ มีปืนที่ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ปืนชาร์จเรายังไม่ไม่ได้นะฮะเอ้ย พูดมาก็เจอเลยโทก้อน นะครับผม ย้ำอีกทีนะครับถ้ากดติดตามนะครับกดสั่นกระดิ่งนะครับมีโอกาสลุ้นรับ บัตร True Money นะครับไว้เติมเพชรนะครับผมผมจะสุ่มแจกไว้เป็นบางคลิปนะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม สู้ไปด้วยกันครับลุ้นไปด้วยกันหรือว่า ผมก็ผมก็อยากรู้อยู่ว่าถ้าผมเล่น อาร์ วี เนี่ยมันจะมีคนคนดูไหมครับ อาร์ โอ วี นะครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเล่น Free Fire ก็มีแค่เกมเดียวในช่องนะครับเดี๋ยวจะลองหาเกมใหม่มาเล่นดู มาเลยน้องเศร้าน้องเศร้าขึ้นรถเลยไปนะครับผม ขี่บิ๊กไบค์ไปเลยนะครับตอนนี้เหลืออีกสามสิบสี่คนนะครับ สามสิบสี่คน ไป let's go อุ๊ยติดอะไรวะเนี่ย บักอะไรวะ เฮ้ย รถมันติดอะไรวะเนี่ย โอ้โห เนินไม่ได้สูงอะไรเลย ไปครับ มีคนหรือเปล่า มีคนหรือเปล่าจ๊ะ ไม่มีไม่เห็น ไปกันต่อไปกันต่อ โอเคแล้วผมไม่เนียนไม่น่ามีนะ อ่าเมืองนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าครับ เมื่อกี้เห็นในแผนที่แวบนะครับ มีคนยิงกันอยู่หน้าโกดัง เราไปลุยกันเลย ขอแค่อย่าเจอคนโหดก็พอตอนนี้ ปืนชาร์จ ปืนระยะไกลเราก็โอเคนะครับผม เกมนี้ขอสักยี่สิบคิวไป เจอหลังแล้ว เจอหลังแล้วไอ้เสื้อฟ้า หรือเสื้อเขียววะเมื่อกี้ ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ไปไหน ไปไหน เอ็ง เอ็งจะไปไหน เรียบร้อย โอ้โห ล้มกลางอากาศ โอเค ท่านผู้ชมได้มาอีกหนึ่งคิวแล้ว เฮ้ย อุ้ย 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 เจ็บ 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 ยิงไม่ดี ยิงไม่ดี ยืนนิ่งๆแบบนี้ รออะไรล่ะจ๊ะ
มีศัตรูอยู่ใกล้
โอ้โห จัดไปห้าคิว เกมนี้มันมาว่ะ เกมนี้เรามาจัดท่านผู้ชม โอเค โทก้อนของพี่ ไปครับ ใครอยากเล่นด้วยนะครับ ยู ไอ ดี อยู่ใต้ description แอดมาได้เลยนะครับผม ผมจะรับทุกคนเลย ไม่งั้นก็คอมเมนต์มาได้นะครับว่า เอ่อ ยู ไอ ดี ของตัวเองอะไร เดี๋ยวผม เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ข้าง อยู่ข้างบน โอ้โห แล้วผมให้แค่สองนัดอะ อยู่ข้างบนผมให้แค่สองนัดพอ ไม่ได้เก่งอะไรเลยพ่อหนุ่ม ให้แค่สองนัดพอนะครับ โอ้ย แล้วเราจะซ้ำมันยังไงวะเนี่ย โอเค นะ ได้มาอีกหนึ่งคิว ตอนนี้เราคิวไปหกตัวแล้วนะครับผม มา โอเค แต่ตอนนี้ก็วิ่งหาคนวนไปนะท่านผู้ชม เพราะว่า
skill cooldown อยู่
เกมนี้ผมว่าน่าจะมันเอาเรื่องนะครับ ที่ผมไม่ได้มาหนึ่งสี่ก็เพราะว่าผมมากับเจใจ เพราะเจใจเขาแรงสูงครับผม ผมแรงต่ำ ไม่งั้นเดี๋ยวผมจะเจอ เจอคนเล่นไม่เก่งเนาะ ยืนนิ่งๆแบบนี้ ยืนฟาร์ม โอ้โหย ผมว่าจะลากหัวไม่เข้าหัวซะงั้น อุ๊ย อุ๊ย ฝั่งนู้นก็มี ขออนุญาตซ้ำจ้า เดี๋ยวมาลาด เดี๋ยวมาลาดพี่ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เมื่อกี้เห็น นี่ไง นี่ไง อุ๊ย ไม่โดน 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 ไม่โดนเฉยเลย มันตั้งไอ้วอลแล้ว อุ๊ย เจ็บนะ เจ็บนะ ไม่ใช่เจ็บสิ น็อกไปแล้ว จังหวะนี้เราจะต้องลุย รถสะเทินน้ำสะเทินบก ทำงาน วิ่ง โอเคได้อีกแล้วนะ ตอนนี้แปดคิวแล้วนะ เฮ้ย สังหารต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้สังหารต่อเนื่อง ถือว่าจัดว่าแจ่มนะครับผม จัดว่าแจ่ม ไปครับผมลุยกันต่อ นี่นะเพื่อนนี่นะ ชิปชิป
ขอบคุณนะ
โอเค มีคนแล้วจ๊ะ ยืนยืนอะไรโอ้โหโอ้โหใจเย็นสิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลนขนาดนั้นไอ้น้อง เฮ้ยมีคนโดดมาหลังเราเพื่อน โดดมาและจ้าโดดลงมาและจ้าโอ้โห ยังไม่ได้ทำอะไรเลยน้องที่โดดมีตั้งเยอะมาโยดอะไรหลังพี่มาโยดมาโยด ไปครับผมลุยต่อเหมือนจะมีไอ้ถอดเสื้อถอดเสื้อถอดเสื้อทำอะไรตรงนี้อุ้ยไม่ได้คิวโอ้โห ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่ม นี่ไงมีลิงลิงมาทำลิงมาทำอะไรตรงนี้ซ้ำไปก่อนนะครับ เอ้ยไอ้ลิงมันทำอะไรวะเนี่ยยิงมันดิโอ้โหยิงยิงยาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีอีกมีอีกมีอีกเพื่อนเพื่อนใจเย็น โอ้ย อยู่ไหนวะ ไม่เห็นตัวเลย แต่แน่จริงเองก็ต้องเข้ามา ต่อหน้าต่อตาข้าสิ ไม่ใช่เองจะมาลอยตูดข้าอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ว่ายังไงนะผมเดี๋ยวเราไปล่าตัวมันก่อนนะกันมันอยู่ไหน อืมไม่น่าเห็นนะครับผม อยู่บนบ้านหรือเปล่า ลุย ไม่เห็น ไปเป็นไรทุกคนไปเลยกันเดี๋ยวดีดไปฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ ตอนนี้เหลือยี่สิบ คนนะผมยี่สิบคนเราฆ่าไปเก้าคิวละ ก็มีโอกาสที่จะถึงยี่สิบอยู่นะครับผม ไป หาคนกันต่อนะครับผมล่าทั้งเกมนะครับ สเต็ปดักแข่ง เฮ้ยง่วงนอนแล้วเนี่ย สเต็ปนักแข่งนะครับเกมนี้ก็ยี่สิบคิวกำลังพอดี นะครับผม เอ่อ ขอสักไม่ใช่ขอสักสิขอยิงหน่อยได้ไหมขอยิงหน่อยได้ไหม หาคนแบบโหดๆมาต้องการยิงฆ่าหน่อยได้ไหม อุ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย โหยหมวกแตกเลยเจ๊ใจชุบหน่อยเจ๊ใจ โหยใจเย็นพ่อหนุ่ม ว่าแต่เขาอยู่ไหนเนี่ยผมหาเขาไม่เจอ ไม่เจอเลยอยู่ไหนนอหลังรถหรือเปล่านะ ไม่เจอนะครับผมเดี๋ยวลองวิ่งวิ่งแบบดูดูดูเชิงดูเชิงนะครับ อยู่ไหนอะอยู่ไหนหาไม่เจอ
มีศัตรูอยู่ใกล้
เฮ้ยนี่ไงมันยิงได้มันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอเลย อยู่ไหนเอ่ยบนบ้านเหรอ
ๆศัตรูล้มอยู่ตรงนี้
ตาผมบอดหรือเปล่าวะเนี่ยหาไม่เจอ โอ๊ยนี่ไงนี่ไงหลัง barrier หลังเบหลัง barrier barrier เหรอจ๊ะ นี่ไง ยิงเราหัวแตกเลยอะ หมวกนี่หายไปเลย เอ้ยมีคนมา มีคนมาอย่างนี้โอ้ย <laughs> เขาหัวไปร้อยเก้าสิบสี่นะครับท่านผู้ชม ลงมาถึงปืนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ เดสมอเร่ไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ก็สิบคิวนับเหลืออีกสิบเจ็ดคนนะครับเกมจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะ
แสง มีศัตรูอยู่ใกล้
โอ้ย ในโดรน กี่ตัววะน่ะ เดี๋ยวตัวหน้าเราก่อนเลยตัวแรกว่าแต่มันอยู่ไหน ข้างบนละจ๊ะ ไม่มี ข้างบนละจ๊ะ เอ้าลงผิดเฉยเลยเรา อยู่ไหนไม่เห็นมีเลย เฮ้ยเพื่อนเราดาว เพื่อนเราดาวโทก้อนทำงานเอ้ยมันรู้ตัวทันมันรู้ตัวทันโทก้อนทำงานโทก้อนทำงานโทก้อนทำงานเรียบร้อย โอเคชุบก่อนชุบก่อน มา มาผมได้มาเพิ่มอีกหนึ่งคิวนะครับแต่เสียดายเมื่อกี้ได้แค่หนึ่งคิวนะครับมีสองตัว แล้วก็มีตัวมาข้างล่างตัวมาข้างล่างเหรอจ๊ะ ดูเชิงหน่อย อุ้ยอุ้ยจังหวะต้องพุ่งแล้วก็ชาร์จปึ้งปึ้ง นี่นะผมเคล็ดลับหนึ่งอย่างครับก็คือเวลาเราเวลาเรายิงเขาเจ็บนะครับ เราอย่าดูเชิงครับเราต้องชาร์จเท่านั้นนะเพื่อให้เรา ชนะการต่อสู้นะครับท่านผู้ชม นี่ไง ได้วะหนึ่งอุ้ยใครสามตัวสามตัวเหรอจ๊ะ ยิงไปยิงไปแต่ว่าปืนกระสุนมันแตกจังเดินมาเหรอ เดินมาเหรอเดินมาเหรอเอ้ยลนลนลนเอ้ยเฮ้ลนลน <laughs> ตัวนี้สุดท้ายสุดท้ายไหม เอาปืนจ่อยวอไปปืนจ่อยวอไป ไป ไป ไปใส่หมดมีเท่าไหร่ใส่หมดเจาะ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 โอเคท่านผู้ชม โอเคนะผมก็น่าจะหมดแล้วตีเนี้ย โหยเก็บนี้สิบห้าคิวแล้วนะครับเหลืออีกห้าคิวเป็นไปได้หรือเปล่านะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อน
มีศัตรูอยู่ใกล้
เจ๊ใจเหมือนจะต่อสู้อยู่นะครับผม โอเคนะผมอยู่บนหลังคาบ้านพอดีเลย ว่าแต่ อยู่ไหนนอ ดูเชิงก่อนนะครับผมเกมจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นี่ไงอยู่ตรงนี้ขอขอยิงหน่อยขอยิงหน่อยได้ไหมขอยิงหน่อยไม่ตายโหเจ็บมากอุ้ยดาวแล้ว แล้วตัวนี้มาอีกตัวนี้มาอีก รีบเข้าวงสิน้องรีบเข้าวงสิถ้าเองไม่เข้าเองก็ตายนะบอกเลยเรียบร้อยไงไม่ แป๊บเดียวเองพูดยังไม่ทันขาดคำเรียบร้อยซะแล้ว วงขนาดนี้นะครับบีบโคตรแรงนะครับผมทีละยี่สิบไปมั้งนี่ ถ้าจะไม่ผิดนะฮะ
ๆมีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โอเคแล้วเจ็ดคนรวมกับเราสองคนเหลือห้าคนครับศัตรู นี่ไงจะจะเปิดละ เหมือนจะยืนตรงนี้เหมือนจะยืนตรงนี้โอ้โหวิ่งหนีแบบนี้หลังขาดสิจ๊ะ ซ้ำก่อนโอเคนะครับผมเหลือห้าคน สามคน เหลืออีกสามคนนะครับ ตอนนี้ต้องพลิกแผ่นดินฐานแล้วท่านผู้ชม โอ้ยมีคนวิ่งตรงนี้มีมีคนวิ่งตรงนี้เรียบร้อยดาวไปหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ามาแอบตรงนี้ทำไมนะจ๊ะแต่ว่าเมื่อกี้เลือดเราไม่ลดเลยนะจ๊ะ โอเคนะผมตอนนี้สิบแปดคิวแล้วนะครับผม อีกคนหนึ่งไปไหนโอ้อีกสองคนดิ ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นหุ่นนี่หว่าตกใจหมดเอ้ยใครยืนอยู่บน โอ้ยยืนนิ่งซะด้วยเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมได้อีกหนึ่งคิว โอ้โหตอนนี้สิบเก้าคิวแล้วนะครับอีกนิดเดียวนะ ว่าแต่อยู่ไหนเอ้ยนี่ไงเพื่อนเราเจอแล้วสุดท้ายนี่ขอแล้วกันเพื่อนขอแล้วกันเพื่อนวิ่งชาร์จเลยจังหวะนี้ชาร์จเลยแล้วกันอีกตัวหนึ่งจะยี่สิบคิวแล้ว มา มาเออ สวยงาม